เนาะ
เชิญคุณแม่เลยครับ
เนาะ เนาะ เนาะ
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับวันนี้จะเป็นการแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับกรณีการเข้ามอบตัวนะครับของ นายกวิทย์ทองดีวรกุล อายุ 22 ปีนะครับวันนี้ผมร่วมแถลงข่าวกับท่านพลตำรวจตรีปัญญามาเม่นนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวินัยทองสองท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ วันนี้ การมอบตัวครั้งนี้นะครับเป็นการ มอบตัวในการ ในฐานการกระทำความผิด การเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงของผู้อื่นโดยไม่ชอบนะครับ สำหรับการแถลงข่าวครั้งนี้จะมีเอกสารข่าวนะครับในการที่จะแจกให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ถ้าเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วนะครับได้มอบเอกสารข่าวให้เดินมอบเอกสารข่าวได้เลยนะครับ หลังจากที่กระทรวง ICT นะครับได้รับการรายงานการกระทำความผิดนะครับจากกรณีนี้ซึ่งก็ได้ ให้ข้อมูลในเรื่องของการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับทางสำนักป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีสารสนเทศของกระทรวง ICT หรือที่เราเรียกกันว่าปท.นะครับได้ร่วมกันกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.นะครับเราได้ดำเนินการตามกระบวนการตรวจสอบตามวิธีการและขั้นตอนตามกฎหมาย เพื่อยืนยันตัวตนของผู้กระทำความผิดนะครับ ในการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ ที่ยังไม่มีการยืนยันผู้กระทำความผิดนั้นก็เป็นเพราะว่าเราต้องการรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนาและก็ป้องกันไม่ให้เป็นการจับผิดตัวนะครับจึงต้องดำเนินการอย่างรอบคอบและรัดกุม หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วนครับจนสามารถ ยืนยันตัวผู้กระทำความผิดได้แล้วก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับในการเชิญตัวผู้ต้องหามาสอบสวน หลังจากการสอบสวนครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ทำการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาและก็ขอเข้ามอบตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับในการนี้หน่วยงานที่จะรับผิดชอบต่อไปคือปอท.นะครับจะได้ทำการรับ ผู้ต้องหาเพื่อนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นก็ขอเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าจะเป็นการดำเนินการที่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดที่ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวก็จะไม่ได้มีมาตรการ ที่หนักเป็นพิเศษหรืออะไรนะครับก็จะดำเนินการให้ความยุติธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับการที่ก่อนหน้านี้นะครับฝ่ายค้านได้กรุณาให้คำแนะนำในการทำงานกับกระทรวง ICT นะครับกระทรวง ICT เองก็ต้องขอขอบคุณในความหวังดีครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีหากกระทรวง จะต้องดำเนินการตามที่ท่านแนะนำโดยไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามวิธีการปฏิบัติของกระทรวงนั้นก็เชื่อว่ากระทรวงอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินการเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดในครั้งนี้นะครับหรืออาจจะต้องหลงทางแล้วก็ใช้เวลาอีกหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีก็ได้นะครับอย่างไรก็ดีกระทรวงก็ต้องขอขอบคุณในความหวังดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้ พยายามแสดงความรู้ในครั้งนี้ครับ สำหรับกรณีที่ ฝ่ายค้านนะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ากระทรวง ICT ไม่ได้ดำเนินการนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าขออนุญาตแถลงไปในโอกาสเดียวกันว่าการที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ากระทรวง ICT ไม่ได้ดำเนินการในการปราบปรามเว็บไซต์หมิ่นสถาบัน แล้วก็ไม่เคยดำเนินการจับกุมผู้ที่กระทำความผิดในกรณีนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างหนักมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับตลอดจนได้พัฒนาและก็ปรับปรุงกระบวนการของการทำงานจนมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเป็นอันมากครับ แต่ว่าการปราบปรามการกระทำผิดในลักษณะนี้กระทรวงไม่มีนโยบายในการประชาสัมพันธ์ครับ เพราะอาจเป็นการกระทำความผิดซ้ำ แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดครับการประชาสัมพันธ์หรือการตีข่าวในเรื่องดังกล่าวนี้อาจจะต้องระลึกถึงเสมอนะครับว่าอาจเป็นการกระทำที่อาจระคายเคืองถึงเบื้องพระยุคลบาทได้นะครับดังนั้นจากการที่ท่านออกมาให้ข้อมูล แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการให้ข้อมูลแบบไม่รับผิดชอบนะครับเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนแล้วก็ไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการดูถูก การทำงานของข้าราชการกระทรวง ICT ครับ และก็รวมไปถึงข้าราชการหน่วยงานอื่นๆอีกหลายหน่วยงานที่มาบูรณาการความร่วมมือในการทำหน้าที่ในการปกป้องสถาบันไม่ว่าจะเป็นกองทัพทุกๆกองทัพนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยงานอื่นๆซึ่งข้าราชการที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันนั้นเป็นที่รักยิ่งเนี่ยกลับต้องมาถูกกล่าวหาว่าไม่ทำหน้าที่แล้วก็โดนดูถูกดูแคลนจากท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นกระทรวงจึงขอเรียกร้องนะครับให้ท่านยุติการกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงเหล่านี้ครับและก็ขอให้ท่านมาร่วมกันครับในการปกป้องสถาบันตลอดจนอย่ายอมให้ผู้ใด บังอาจนำสถาบันมาแสวงประโยชน์ทางการเมืองหรือว่าแอบอ้างสถาบันเพื่อประโยชน์กับกลุ่มตนและก็นำไปทำร้ายคนอื่นๆอีกเป็นอันขาดนะครับ สำหรับการ ดำเนินการในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ คิดว่าหลังจากนี้นะครับก็คงจะได้นำตัวของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเข้าสู่กระบวนการในการ สอบสวนนะครับลงบันทึกกันต่อไป
พอจะบอกได้ไหมคะว่าการแกะรอยได้ตัวผู้ต้องหานี่ใช้วิธีไหนคะแกะรอยจากที่เคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเจาะจากโปรแกรมใช่ไหมคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่ากระบวนการในการทำงานเนี่ย ถ้าหากว่ามีการเปิดเผยนะครับผู้ที่มีความประสงค์ร้ายจริงๆเนี่ยนะครับจากนั้นก็จะรู้กระบวนการการทำงานซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตขอสงวนไว้นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเปิดเผยว่าเราตรวจสอบคนร้ายอย่างไรเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผู้ร้ายหรือว่าผู้ที่มีความประสงค์ร้ายและมีความรู้กระบวนการเหล่านั้นอาจจะถูก บิดเบือนหรือว่าถูกปกปิดได้นะครับ
อย่างผู้ต้องหาเขาได้บอกกับที่ไปจับไปสอบสวนหรือว่าไปเลยไหมคะว่าที่เขาทำไปเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าตั้งใจหรือว่าไม่ชอบนโยบายหรือว่าไม่ชอบตัวบุคคลหรือว่ายังไง
เป็นเรื่องของการที่ได้กระทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับ น้องที่ กระทำครั้งนี้นะครับตัวน้องเองเขาก็ได้สำนึกผิดแล้วนะครับจากการที่ได้พูดคุยแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความประสงค์อยากจะใช้วิชาความรู้ที่เขามีในด้านนี้เนี่ยนะครับมาร่วมกันกับทางกระทรวงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการที่จะใช้ความรู้ในการมาร่วมกันปกป้องสถาบันนะครับแล้วก็ปราบปรามในเรื่องของเว็บหมิ่นด้วยครับภายหลัง
น้องเขาเป็นนักศึกษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์คะ
อะไร
น้องเขาเป็นนักศึกษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์
ขณะนี้ยังศึกษาอยู่ครับ
เป็นการทำงานทำโดยคนเดียวหรือว่ามีกระบวนการอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ในเบื้องต้น ในชั้นนี้นะครับ
ค่ะ
พบว่าเป็นการกระทำเพียงคนเดียวครับในชั้นนี้นะครับ
แสดงว่าเบาะแสยังมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ยังตอบไม่ได้ครับต้องตรวจสอบต้องเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ยืนยันใช่ไหมครับว่าจับ
สรุปแล้วน้องคนนี้เนี่ย ได้ password มาแล้วแจกออกไปหรือว่าเป็นคนที่โพสต์ข้อความลงไป
เรื่องนี้เดี๋ยว คงจะต้องอยู่ภายใต้กระบวนการการสอบสวนอีกครั้งอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ยืนยันว่าจับตัวจริงใช่ไหมครับไม่ใช่แพ้ใช่ไหมครับรัฐมนตรี
ยืนยันครับ
เจ้าหน้าที่เจอน้องวันไหนคะที่ได้เจอหน้ากันเลยอะค่ะ เจ้าหน้าที่เจอน้องวันไหนคะวันนี้วันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์
ตามที่ได้แถลงข่าวเป็นการเชิญตัวมานะครับแล้วก็ทาง ผู้ถูกกล่าวหานั้นยินดีที่จะมาให้ปากคำแล้วก็ได้รับการสารภาพเมื่อวานนี้ครับ
วันไหนคะ
เมื่อวานนี้
โทษตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่ข้อหานี้โทษยังไงบ้างคะ
ตามข่ายของเข้าข่ายนะครับที่ใกล้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นมาตรา 7 ครับ
มีโทษยังไงบ้างคะ
ขอเข้ามอบตัวครับ
ทำไมถึงตัดสินใจขอเข้ามอบตัวคะอยากจะทราบความเห็นนะคะ
ก็เข้าใจแล้วว่าเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องครับแล้วก็ การตรวจสอบยันกันโดยหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครเพราะนั้นเนี่ยเมื่อทางเราทราบว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครก็ได้มีการเชิญตัวนะครับซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
เอ๊ะเบาะแสที่บอกว่าเรารู้เบาะแสเบื้องต้นนี่คือตรงกับของน้องไหมคะหรือว่าน้อง
ตรงครับ ใน กระบวนการที่ก่อนหน้านี้ผมได้ อธิบายให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่าหลักฐานทางคอมพิวเตอร์นั้นเป็นเรื่องของช่องทางการจราจรก็ดี เรื่องของตัวเลข เรื่องของสัญลักษณ์ เหล่านี้เมื่อสอบทานและตรงกันครับสอดคล้องกับการที่น้องให้คำสารภาพครับ
รัฐมนตรีคะขออนุญาตให้น้องพูดได้ไหมคะ
ขออนุญาตไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมต้องส่งให้ปอทและหลังจากนั้นค่อยๆว่ากันนะครับ
น้องติดต่อขอมอบตัวผ่านทางตำรวจหรือผ่านทางกระทรวงคะ
ผ่านทางกระทรวงครับ
สรุปว่าเชิญตัวมาสอบปากคำแล้วเขาค่อยรับสารภาพหรือเขาติดต่อมาเพื่อเข้ามอบตัว
เชิญตัวมาแล้วก็รับสารภาพ
แสดงว่าเราทราบ ชื่อแล้วก็ตัวน้องเขาอย่างก่อนหน้านี้แล้ว
ถูกต้องครับ ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการตรวจสอบในเรื่องของการกระทำความผิดในลักษณะนี้ตรวจสอบได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องมือที่ทาง แล้วก็กระบวนการและวิธีการที่ปทและปอทมีอยู่เนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบ ได้อย่างค่อนข้างจะแม่นตรงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้การเกิดการกระทำความผิดครั้งนี้เนี่ยได้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าผู้ที่จะดำเนินการก็อย่าได้ทำเลยครับการไปละเมิดสิทธิเสรีภาพแม้ว่าจะเป็นในทางคอมพิวเตอร์ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
ท่านนายกสั่งการมาที่กระทรวง ICT หรือว่าไปแจ้งความเนี่ยครับรัฐมนตรี
ท่านไม่ได้สั่งการมาทางกระทรวง ICT ครับแต่ว่าท่านฝากมาว่าให้ เรื่องดังกล่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็ให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ ถูกกล่าวหาอย่างถูกต้องด้วย
ท่านไปแจ้งความหรือยังครับรัฐมนตรี
เข้าใจว่ามีผู้ที่เสียหายนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นได้รับมอบอำนาจหรือ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับครับผม
อย่างเนื่องจากว่าน้องเขาก็ยังเรียนอยู่ครับรัฐมนตรีอาจจะถูกมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กหรือเปล่าครับเราจะลดหย่อนผ่อนโทษหรืออะไรได้ไหมครับเราต้องดำเนินการตาม
ตรงนี้เป็นกระบวนการยุติธรรมครับผมเชื่อว่าศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยจะให้ความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับแต่ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยการกระทำความผิดน้องทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดแล้วก็เข้ามอบตัวเนี่ยก็ถือว่าคงจะได้รับความเมตตามากแล้วล่ะครับจากศาลนะครับ
ข้อความแต่ข้อความน้องเป็นคนโพสต์เองทั้งหมดเลยใช่ไหม
ในเบื้องต้นน้องว่าอย่างนั้นนะครับ
ที่ท่านรัฐมนตรีบอก
ใน การสอบสวนชั้นนี้ถูกต้องครับ
ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้น้องเขาจะมาร่วมงานในการเทิดทูนสถาบันการปกป้อง
อันนี้เป็นการพูดคุยกันครับนอกรอบนะครับซึ่ง
ก็คือหลังจากได้รับหลังจากที่แบบว่ารับความผิดหรือว่า เสร็จสิ้นกระบวนการยุติธรรม
ครับก็คงหลังจากกระบวนการเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน้องจะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมครับ
รัฐมนตรีคะหลังที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเราใช้เวลากี่นาทีถึงทราบ IP ที่น้องเขาใช้ในการโพสต์คะ
ก็ไม่นานครับ
ไม่นานนี้กี่นาทีคะ
โอ้หลายนาทีเหมือนกันนะครับ
เป็นวันไหมคะ
เป็นวันไหมคะหรือเป็น10 นาที20
ใช้คำว่า1วันก็ได้ครับ
ค่ะหลังจากนี้เราจะมีวิธีป้องกันการใช้ Twitter Facebook หรือ Social Network ให้กับรัฐมนตรีนายกหรือว่าคนของรัฐบาลยังไงบ้าง
ครับเรื่องนี้กระทรวง ICT เป็นเจ้าภาพครับได้นำเรียนกับผู้เกี่ยวข้องแล้วคงจะ มีการ เปิดคอร์สนะครับอบรมถึงให้ความรู้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำหน้าที่เป็น CIO ของหน่วยงานราชการนะครับรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับปฏิบัติที่ต้องทำงานใกล้ชิดแล้วก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปใช้ คอมพิวเตอร์ของผู้บริหารครับ
ทำไมทางกระทรวงถึงรอให้น้องติดต่อก่อนคะท่านรัฐมนตรีทำไมเราถึง
เราติดต่อไปเองครับ ครับ
ตกลงติดต่อไปเองหรือว่าน้อง
หลังจากที่เราทราบผู้ต้องสงสัยนะครับกระบวนการ ไม่ได้ห้ามนะครับว่าให้เราโทรศัพท์ไปหาเขาได้ แล้วก็ได้พูดคุยกันน้องก็สำนึกในเบื้องต้นแล้วก็ยินดีที่จะเข้ามา ยินดีที่จะตอบรับการเชิญตัวเพื่อเข้ามาสอบสวนครับ
ที่ท่านบอกว่าแฮกจาก iPhone นี่คือน้องเขาบอกว่าแฮกจาก iPhone จริงใช่ไหมคะ
ใน การดำเนินการหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวขอให้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ว่ากระบวนการที่ทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับ
ท่าทีของน้องนะวันที่ได้มีการคุยกันเนี่ยค่ะน้องเขาตกใจไหมคะที่ว่าตามจับ
ก็ค่อนข้างที่จะ มีความเครียดนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าการกระทำ จะมีโทษหรือว่ามีความรุนแรงของโทษ ขนาดที่แล้วก็มีผู้ที่มาสนใจติดตามเรื่องดังกล่าวอย่างมากนะครับแต่เมื่อได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย ความเห็นส่วนตัวผมน้องได้มีความสำนึกผิดนะครับกับการกระทำในครั้งนี้แล้วก็ยินดีที่จะมาให้การนะครับมามอบตัว
ทางพนักงานสอบสวนจะมีความเห็นให้ประกันตัวไหมคะ
เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ครับ ขณะนี้มามอบตัวแล้วแต่ว่าผมขออนุญาตพูดตามกรอบของกฎหมายก่อนแล้วกันนะครับ
ตกลงแจ้ง ข้อหา
ในกรอบของกฎหมายเนี่ยคดีนี้ถ้ามีการให้การกันครบถ้วนแล้ว ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับในการที่จะพิจารณาให้ประกันตัวครับ
ความผิดมันคือความผิดขั้นสูงสุดป่ะครับที่รัฐมนตรีเคยบอกครับว่าจำคุก5 ปีปรับ100,000
ตรงนั้นเป็นการเข้าข่ายผมให้ข่าวอย่างนี้นะครับว่าเข้าข่ายมาตราและแต่ละมาตรามีโทษสูงสุดเท่าไหนแต่ โทษจะเป็นอย่างไรนั้นอยู่ที่ศาลครับ
อันนี้แพ่งหรือว่าอาญาคะ
เป็นอาญาครับ
เราออกข่าวไปแบบนี้มันจะมีผลกับเรื่องเรียนของน้อง
เรื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสถาบันการศึกษานะครับหลังจากที่ท่านนายกเองก็ได้ แสดงความเห็นนะครับกับเรื่องดังกล่าวตรงนี้เนี่ยขอให้เป็นอุทาหรณ์นะครับส่วน ตัวของผู้กระทำความผิดเองคือน้องที่ยังศึกษาอยู่เนี่ยก็สำนึกผิดนะครับ ในการทำการครั้งนี้ก็ต้องถือเป็นอุทาหรณ์แต่อย่างไรก็ดีครับเรื่องทั้งหมดต้องอยู่ที่ศาลนะครับว่าท่านจะวินิจฉัยเป็นอย่างไร
ตกลง น้องเล่าไหมคะว่าได้ข้อมูลได้แฮกทั้งอีเมลหรือว่าตั้งแต่การโพสต์เนี่ยค่ะใช้เวลานานไหมคะ
เดี๋ยว ขออนุญาตให้เป็นกระบวนการอีกชั้นหนึ่งนะครับหลังการสอบสวนก่อน
แต่ว่าเบื้องต้นน่าจะอธิบายได้ไหมคะเพราะว่าอันนี้ก็ถูก
ก็ถ้าเอาตามข้อเท็จจริงที่เราได้เคยเสนอก็แฮ็กตอน10เข้าไปใช้ดีกว่าเข้าไปใช้ Twitter นะครับ โดยการลงทะเบียนก็ 10:22 ถึง 11:43 น.
หมายความว่าคือแฮ็กอีเมลเสร็จแล้วก็ไปโพสต์เลยหรือว่าทิ้งช่วงเวลากันไว้
ในนี้อันนี้ก็เดี๋ยวขออีกชั้นหนึ่งนะครับรายละเอียดจะได้แม่นตรงนะครับ
สถานที่ศึกษาของน้องเขาอยู่ใกล้ทำเนียบไหมคะ เพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวกับที่ท่านรัฐมนตรี
อย่างนี้ครับรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นนะครับอยากให้เข้าสู่กระบวนการของพนักงานสอบสวน อย่างถูกต้องก่อนนะครับ
รัฐมนตรีคะการที่ ทวิตเตอร์ของนายกถูกแฮ็กเนี่ยมัน กระทบต่อความเชื่อมั่นในการดูแลระบบไอทีของรัฐบาลของประเทศไทย
คือ การที่ท่านนายกได้ใช้ช่องทางนี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนเป็นการใช้ช่องทางปกติ ที่ท่านเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นทางการนะครับช่องทางที่เป็นอีเมลทางการนั่นอีกอีเมลหนึ่งแต่อีเมลนี้เนี่ยท่านมีความประสงค์ที่จะใช้ติดต่อเหมือนคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วต้องไปใช้อะไรที่มันเป็นพิเศษกว่านั้นนะครับในเบื้องต้นท่านคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็ใช้ในการเป็นการเผยแพร่กิจกรรมไม่ได้มีข้อมูลสำคัญทางราชการแต่อย่างใดครับ
คือทวิตเตอร์ของนายกรัฐมนตรีประเทศอื่นเขาจะมี account ที่เขียนที่แบบ officially อะไรอย่างเงี้ยค่ะอนาคตต่อไปท่านนายกคิดจะเป็นอย่างนั้นไหมคะหรือว่าท่านจะเลิกใช้เลย
ครับผมจะได้นำข้อเสนอนี้ไปเรียนท่านครับ
รัฐมนตรีคะถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปจะได้รับการตรวจสอบที่รวดเร็วกว่านี้
ถ้ามาถึงเราเราก็จะได้รับการตรวจสอบที่รวดเร็วอยู่แล้วครับ
ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปจะต้องแจ้งใครคะ
ก็มาแจ้งที่ปอท.ได้เลยครับ
ย่อ
เอาอีกทีนะครับ
ชื่อจริงค่ะ
เพราะชื่อก็ยาวจริงๆปอท.นะครับ อยู่นี่แหละครับ กองบังคับการปราบปราม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับหรือปอท.ครับ
จากนี้ขั้นตอนต่อไปทางปอท.จะใช้เวลาสืบสวนสอบสวนนานไหมคะกว่าจะเป็นคดีได้นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับการให้ข้อมูลของน้องนะครับแล้วก็ ความสมบูรณ์ของข้อมูลที่ยังกับเรื่องของข้อเท็จจริงที่ได้รับ
ตอนนี้มันยังเหลืออีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะกว่าจะสมบูรณ์
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนท่านทำหน้าที่นะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ให้ทางตำรวจช่วยชี้แจงหน่อยได้บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ให้ทางตำรวจช่วยชี้แจงช่วย
ผมยังไม่ได้มอบน้องให้กับทางปทเลยครับ
ยังไม่มอบ
นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
รัฐมนตรีคะ
มาตรา7 มาตราเดียวหรือเปล่าคะ
รบกวนนิดนึงค่ะถามนิดนึงค่ะว่าจับหรือว่าตัวน้องเขาได้อยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดที่ไหนอะคะถ้าเกิดว่ากรณีว่านายกไม่ดำเนินคดีเนี่ยค่ะแล้วมันจะมีหรือว่าขั้นตอนตามกฎหมายต้องสอบสวนไปถึงขั้นไหนอะคะ
ทั้งหมดคงท่านนายกยืนยันแล้วนะครับต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับอย่างแล้วก็ให้ความยุติธรรมเหมือนกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ อยู่ในสถานะของผู้ถูกกล่าวหาก่อนครับ
ถามสองข้อค่ะเข้ามาตรา7มาตราเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีมาตราอื่นด้วยคะ
อันนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะให้ความเห็นที่จะทำขึ้นไปอีกทีหนึ่งจากข้อมูลครับ
แล้วอีกคำถามหนึ่งขออนุญาตเรียนจริงๆค่ะมีคน ถามว่าหลักฐานที่ได้มาเนี่ยเป็นไปตามกฎคือหลักฐานที่มาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับผมเรียนอีกครั้งนะครับยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งว่า เราได้ดำเนินการตามกระบวนการการตรวจสอบตามวิธีการและขั้นตอนตามกฎหมายเพื่อยืนยันตัวตนของผู้กระทำความผิด ในการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ยังไม่มีการยืนยันตัวผู้กระทำความผิดก็เป็นเพราะว่าต้องการรวบรวมหลักฐานพยานหลักฐานให้แน่นหนาและป้องกันไม่ให้เกิดการจับผิดตัวเป็นการดำเนินการที่รอบคอบรัดกุมเป็นไปตามกฎหมายครับ
ท่านรัฐมนตรีครับก่อนหน้านี้คุณโอ๊คให้สัมภาษณ์ว่าน้องที่โพสต์ไปเนี่ยเป็นความเห็นต่างทางการเมืองจากการพูดคุยกับน้องเนี่ยมีเรื่องนี้เรื่องความเห็นต่างทางการเมืองบ้างไหมฮะ
ผมคิดว่าความเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องปกติครับวันนี้เราอยู่ใน ประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเรื่องของการแสดงความเห็นต่างก็เป็นเรื่องที่เป็นสิทธิในการแสดงสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนมีอยู่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญด้วยครับ
ท่านรัฐมนตรีคะอย่างบางคนที่โพสต์ใน Facebook ข้อความอาจจะรุนแรงกว่าข้อความของน้องเนี่ยถือว่ามีความผิดไหมคะแต่ว่า ใน Facebook อะค่ะ
กรณีที่ไม่ใช่การ
คือการกระทำละเมิดเนี่ยนะครับ เมื่อมีการกล่าวให้ร้ายใส่ร้ายถึงบุคคลที่3เนี่ยนะครับและพิสูจน์ตัวตนได้ก็มีความผิดอยู่แล้วครับผู้เสียหายแจ้งความได้ครับ
คือสรุปแล้วเรื่องของน้องนี่เป็นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมคะ
วิธีการเป็น ในวิธีการนี่ความเห็นส่วนตัวไม่ใช่เรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยวท่านมันจะต้องไปลงในชั้นสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม คิดว่า ภายใต้การ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรื่องของ กระบวนการวิธีการปฏิบัติต่างๆเนี่ย เราเองผู้ที่ใช้ไอทีนะครับใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะได้รับคำแนะนำให้ทำนู่นทำนี่กันอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งการอยากลองการอยากทำเนี่ยผมว่าเกิดขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยขอให้เป็นอุทาหรณ์นะครับฝากไปเลยว่าการกระทำใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่มันจะไปเข้าข่ายละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ยก็อย่าได้กระทำเลยครับตามพรบคอมพิวเตอร์ 2550 เนี่ยซึ่ง ผมเชื่อว่าเยาวชนจำนวนมากอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามีความผิดมากทีเดียวเนี่ยก็อย่าได้ทำเลยนะครับ
แล้วรัฐมนตรีครับครั้งแรกที่เราได้เชิญตัวผู้ต้องหานี้ผู้ต้องหาอยู่ที่ไหนครับจังหวัดหรือว่ากรุงเทพครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับอาศัยอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ บ้านเกิดนะครับก็อยู่ต่างจังหวัดครับ
ท่านรัฐมนตรีพูดถึงนิดนึงค่ะท่านรัฐมนตรีพูดถึงความ
จังหวัดอะไรอะคะ
น้องอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ
ความเป็นมืออาชีพนะคะแสดงว่าน้องเขา ทำ กับเหมือนกับว่าเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ
คือวันนี้เดี๋ยวขอให้ ผมเชื่อว่า ผู้ที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์นะครับคงไม่จำกัดอยู่แล้วล่ะครับว่าจะไปเรียนสาขาอาชีพอะไรเพราะว่าคอมพิวเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของ ทุกๆสาขาวิชาอยู่แล้วครับวันนี้ หลายคนเรียนเรื่องของรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ คอมพิวเตอร์ วิศวกรรมก็ใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับทุกๆคนนะครับ
ตกลงแล้ว
รัฐมนตรีคะ
ขั้นตอนการแฮ็กเนี่ยค่ะใช้ทางมือถือหรือว่าทางยังไง
คำถามเดิม
อธิบายนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนก่อนนะครับ
รัฐมนตรีคะช่วยอธิบายความยากความง่ายระหว่างการปิดเว็บหมิ่นกับการหาตัวมือแฮ็กทวิตเตอร์มันยากง่ายแตกต่างกันยังไงคะ
ก็ยากง่ายแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเป็นการกระทำภายในประเทศง่ายครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการกระทำที่อยู่นอกประเทศแล้วก็กฎหมายพรบของเราไม่ครอบคลุมไปถึง การดำเนินการที่อยู่ต่างประเทศตรงนี้ก็อาจจะต่างกันครับ
ข้อมูลทางจราจรทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเราได้มาจากการร้องขอไปที่ต่างประเทศด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เราต้องร้องขอ
ก็คือเป็นข้อมูลที่เราได้มาใช้ในการสืบสวนเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่เขาส่งมาเหรอคะ
จาก ครับ ก็เป็นกฎหมายระหว่างประเทศครับที่ผู้ให้บริการระดับโลกต้องมีล็อกไฟล์แล้วครับ
เขาส่ง log file มาให้เราใช่ไหมคะ
ทวิตเตอร์ค่ะได้ส่ง
เราต้องขอความร่วมมือนะครับกระบวนการนี้ก็อยากเรียนนะครับผ่านทางสื่อมวลชนว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อท่านทำการกระทำในลักษณะนี้เนี่ย เอาว่าตรวจสอบได้ก็แล้วกันนะครับ
รัฐมนตรีคะเป็นการจับ
ที่ผมพยายามจะไม่ลงไปลึกในกระบวนการขั้นตอนเนี่ยผมได้พูดตอนต้นนะครับว่า คนที่ มีความประสงค์อยากเป็นผู้ร้ายจริงๆมีครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไปบอกกระบวนการขั้นตอนของเราเปิดไตให้เขาหมดเนี่ยอีกหน่อยก็ปิดเส้นทางการตรวจสอบเรา การเข้าถึงตัวผู้ร้ายจะยากขึ้นนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ผมขอความกรุณาจริงๆครับ
แล้วตอนนี้ได้ Twitter Account กลับมา คือนายกจะได้กลับมาใช้
เรื่องนี้ทำได้ครับสามารถขอคืนได้ครับ
งั้นมีความเป็นไปได้ว่านอกจากน้องยังมีคนอื่นๆเกี่ยวเนื่องอีกสิคะที่ท่านรัฐมนตรีสงสัย
อ๋อ ณเบื้องต้นนะครับณชั้นนี้เนี่ยคิดว่าไม่มีครับ
นายก
ครับก็ผมขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที
รัฐมนต่รีคะถามอีกนิดนึงค่ะ
ได้กรุณามา
เมื่อกี้รัฐมนตรีบอกว่าฝ่ายค้านนะคะไอ้เรื่องของการที่ไม่ปราบเว็บหมิ่นนะคะกับการที่เรื่องของ Twitter ครั้งนี้เนี่ยค่ะคือกลุ่มคนกับคนที่มากล่าวหากระทรวง ICT ว่าไม่ปราบเว็บหมิ่นกลุ่มคนเดียวกันไหมคะ
ก็ ผมไม่ระบุชื่อแล้วกันครับข่าวก็บอกอยู่แล้วครับว่าใคร